สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงสายเบสในการเกากีตาร์คอร์ด C ที่จริงในการเกากีตาร์ปกติแล้วเนี่ยสายเบสส่วนใหญ่ที่เราเล่นอยู่สาย 4 5 6 อยู่แล้วนะครับ อย่างแต่ปกติที่เราเริ่มจากเล่น สาย 5 ที่ 4 เนี่ยเพราะว่ามันเป็นรูทของคอร์ดมันตรงกับโน้ต 4 พอดี เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเดินนี้ ซึ่งในลักษณะของการเล่นเบสสาย 5 นอกจากเบสสาย 5 แล้วเนี่ยเรายังสามารถเล่นเบสในคอร์ด C เป็นสายอื่น เช่นสาย 4 แล้วก็สาย 6 ได้ด้วยนะครับตามโอกาสกรณีอย่างบางทีที่เพลงมันแช่คอร์ด C นานๆเนี่ยตั้งแต่ มากกว่า 2 ห้อง เราสามารถเล่น C สลับเบสได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อย่างผมสลับไป 4 5 4 ในคอร์ดอื่นก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเล่นสาย 4 5 6 ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสลับ6แต่ด้วยความหนักแน่นเนี่ยมันปกติก็ต้องเป็น C อยู่แล้ว นะครับเพราะว่า กีตาร์มันก็พอเราเล่นคนเดียวมันก็จะห่วงเบสนะครับ แต่ถ้าสลับความกว้างของเสียงความมีมิติเสียงมันก็เยอะขึ้นนะครับหรือจะจับ C แบบนี้และสลับ 5 กับ 6 5 6 5 6 เนี่ยนะครับ ผมจะลองเล่นครบทุกอันเลยนะ เนี่ยนะครับไม่ยากนะครับถ้าเล่นสีนี้ถ้ากรณีที่มันเป็น C พวก C major 7 ก็เบสอยู่สาย 5 เหมือนเดิมเพราะ C major 7 มันจับตรงนี้ สลับก็เบสก็ทำได้เหมือนกัน นะครับหรือ C ที่ทาบอย่างนี้ นะครับแม้แต่ C ถ้า C แบบนี้ก็ ถ้า C ข้างในที่เลยที่บาร์8ก็ต้องมาเป็นเริ่มจากเบสสาย6ก่อน เพราะมันตรงกับโน้ต C ตรงนี้หรือว่าจะเริ่มสาย5เหมือนเดิมก็ได้ก็จะกลายเป็น G เอ้ยขอโทษครับ C ทับ G ไป สุดท้ายพวกของการเกาหรือว่าการเล่น fingerstyle หรือว่าอื่นๆในลักษณะคอร์ดไหนการเล่นเพื่อให้เบสกับตัวนี้ได้ sound อย่างนี้มากกว่านะครับไม่ใช่เป็นเรื่องความบือวาอะไร นะครับ กรณีนี้ มาเล่น C C major 7เหมือนกัน ทำไมต้องเล่น C ตรงนี้ อยากได้ sound แบบอ้วนๆ อยากหยุดเสียงได้ ตรงนี้หยุด ลำบากนะครับก็ กรณีเล่นกีตาร์2ตัวนะครับคนหนึ่งก็ต้องเล่น คอร์ดนอกอีกคนหนึ่งก็น่าจะเล่นคอร์ดในเพื่อให้เสียงมันไม่ชนกันเดี๋ยวแต่ว่าอยากจะได้ sound ที่มันหนาตึ๊บขึ้นก็เล่นเหมือนกันก็ได้นะครับ โดยสรุปนะครับเบสของ คอร์ด C อยู่ที่สาย 5 นั่นเองนะครับแล้วก็จะสามารถสลับไปที่อื่นได้นะครับถ้ากรณีตำแหน่งแรก นะครับ C ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ในลักษณะเดียวกันนะครับ C ตัวนี้เบสอยู่ที่สาย 6 นะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ ผมน่าจะพูดให้พยายามพูดให้ครบทุกคอร์ดไปเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆการเล่นกีตาร์ครับสวัสดีครับ